ขึ้นอุโมงค์อาจจะเอาตรงนี้เหรอเอา มาเลย เราต้องเอากล่องโฟมมันก็หนืดนะดิ ตาน้อง มาตะวันลงมาเร็ว
ต้องมีคนดึงตูด
ต้องมีคนดึงตูดอีก
มาดิเร็ว
หนีเลย
มาเมื่อกี้นั่นแอบก่อนเลย
อ้าว
ไป
โอ้โห ซีนอนมาอุโมงค์ยักษ์สิลูก ไม่มาเหรออุโมงค์อ่ะ ยังอีกนาน เอาลงมาน้องจะได้ขึ้นมั่ง
คนละหนึ่งคน ชอบไหม เติมน้ำอีกรอบนะ
เนี่ยอุโมงค์ไม่น่ากลัวหรอกก็เหมือนที่สวนสาธารณะแหละ
แม่อุ้มได้ไหมอ่ะ
จะอุ้มได้ไงเดี๋ยวแม่ขี้เกียจเปียก ขึ้นไปเลยไปขึ้นไปกับเปอร์ขึ้นไปสองคนลงมาพร้อมกันไป น้องอย่าย้อนสอนดิน้องต้องไปขึ้นบันไดแล้วไหลลงมา น้องไม่บอกให้ไปขึ้นบันได ขึ้นแบบนั้นไม่ได้มันลื่น น้องไปไหนแล้ว
นี่ขึ้นไปใหม่ดีเนี่ยสนุกดีออก
เอาเป้อยู่ กลัว น้ำเข้าหูแล้วลูก
แม่
เหยียบน้องเหยียบน้อง ว้าว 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 นาทีหนีไม่ทันเลย
สนุกดี
เอามันสนุกดีก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อน
แรงเลย
อย่างแรงเลย
สนุกไหมวัน
ได้
ทาน
แรง
ไปเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวว่ายดิว่ายแข่งกันสิอ่ะว่ายได้ไหม โอ้ยเดี๋ยวโดนแม่ อ่ะไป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 ว่ายตามไปแล้วตะวัน
น้ำลึกมาก
น้ำลึกเร็วๆโอ้โหเราจะใส่เสื้อชูชีพดูดิ โหน้ำลึกมากเลยโอ้โหว่ายกันเต็มที่เลยเอา เดี๋ยวน้ำเต็มถังแล้วเดี๋ยวแม่บอก
นั่นจะมายัง
ยัง
เหรอ
ยัง ยังไม่เต็มพี่นอนยังไม่เต็ม อีกนิดนึงอ่ะมาสไลด์ลงมาก่อนก็ได้มาเออสไลด์สีส้มแหละระวังเจ็บตูดนะ ไหลลงมา
ไหลเลย
<laughs> มันไม่ไหลเหรอ เดี๋ยวน้ำมันเต็มถังอีกแล้ว
โอ๊ย ไปยืนอยู่ตรงนั้น
ไปลงอันนี้ไม่อันใหญ่ๆ